สวัสดีคร, Record ครับผมโอเบรวีจากเบรียบเ c คคอร์ครับค่ะแป้งจากเบรี o บคคอค่ะ I keep you with me. Lucky, lucky to be, be coming home See? ที่ผ่านไปนะคะ,ะก็คือเพลง Lucky ในเวอร์ชันเราสองคนก็ช,นชอบหรือเปล่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ยังไงก็ตามนะคะติดตามเราสองคนนะคะได้ในรายการเมโลสโมสรนะคะทาง Channel V Thailand ค่ะ